วันวันๆไม่ทำอะไรด่าคนอื่น พอหิว ไม่ต้องมองไม่ต้องมอง
พูดอย่างนี้ยังไงล่ะ
เฮ้ยผมไม่ได้ว่าคุณผมไม่ได้ว่าคุณ
เหรอ ไปพูดถึงใครล่ะ
อ้าวผมไม่ได้ว่าคุณแล้วคุณจะร้อนตัวทำไม
พูดเพราะเลยพูดเพราะ
คุณไม่ต้องร้อนตัวนี้ผมผมบ่นของผมเฉยๆวันวันๆทำอะไรเป็นน่ะด่าเป็นอย่างเดียว
พระจัดการได้
เฮ้ยผมไม่ว่าอะไรคุณ
นี่แหละทุกอย่าง
เฮ้ยผมไม่ได้ว่าอะไรคุณอย่าร้อนตัว บอกว่าไม่เคยด่าใครไม่เคยด่าใคร แต่ใครมาด่าอย่างเดียว กินก็กินของฟรีตังค์ก็ไม่เคยจ่ายถ้าเกิดมาทำไมไปตายเถอะไป ตายดีที่สุดมันต้องยกมือไหว้ด้วยไหว้ทำไมอ่ะไหว้แล้วก็ด่าคนน่ะ
พูดอย่างนี้ได้ยังไงอะ
เฮ้ยผมไม่ได้ว่าคุณ
โอ้ย
เฮ้ยคุณคุณจะคุณจะร้อนตัวทำไม
เดี๋ยวพระก็จัดสรรบ้านนี้แหละ เรารู้
โอ้ผมไม่ได้ว่าคุณคุณจะไปร้อนตัวทำไมเนี่ย ผมพูดลอยๆของของผมอ่ะ
ลงเข้าเลยลง
ผมพูดลอยๆของผมคุณจะร้อนตัวทำไม
เก้าโมงก็ไปไป ไปส่งยาเออไปนั่งกินที่ที่ที่ห้องเราเนี่ย
เออ ว่าไปหรือเปล่าวัน
พี่หมายถึงพี่เป็นคนดีนะไม่ได้ว่า
ก็ผมไม่ได้ว่าอะไรคุณแล้วคุณมาว่าอะไรผมมา
คนดีว่าเหรอ
ว่าผมว่าอะไรคุณนะ
เราบอกว่าพี่เป็นคนดี
ก็คุณคุณไม่ต้องยุ่งกับเรื่องชีวิตผม
เออป้ารู้เรื่อง
ลุกเด้งเออ
วันวันๆ
เดิน
พูดถึงแต่พระพูดถึงแต่ตำรวจ
โอ้เก่งมาก
เดี๋ยวรอได้รอเดี๋ยวรอตรงนี้ คือไม่ทำอะไรจริงๆอ่ะแล้วจะเกิดมาทำไมอ่ะฮะไปให้มดกินได้ไหมไป แล้วบอกว่าตัวเองเป็นคนดี อะไรก็กินกินแต่กินแต่ของฟรีไม่เคยจ่ายตังค์แล้วบอกว่าที่บ้านฐานะรวยแต่ไม่เคยจ่ายตังค์
ยังปวดอยู่
นั่งลงก่อนนั่งลงก่อน
เพื่ออะไรอ่ะโกหกตัวเองเพื่ออะไรอ่ะ
แต่ก็ดีขึ้นเยอะ
อ่าทำหน้าทำหน้าซื้อทำหน้าซื้อแล้วตบปากแม่งเลย
ก่อน
อ้าวอ้าวอ้าวด่าดิยังไม่สลด
สวดให้นะ
เฮ้ยผมไม่ได้ว่าอะไรคุณคุณอย่ามาอะไรกับผมผมผมกำลังบ่นอยู่
เดี๋ยวก็ดีขึ้นครับ
ตีอย่างนี้เดี๋ยวความจริงก็
ผมกำลังบ่นของผมมันไม่เกี่ยวกับคุณคุณเงียบปากไป
เดี๋ยวความจริงก็มาหมด
ทำอะไรเป็นบ้างอะฮะรู้ดีทุกอย่าง แต่ไม่ทำงานทำการแลบลิ้นทำไมอ่ะแลบลิ้นทำไม ไม่ต้องแลบ
เราตัว
ได้ข่าวว่าพวกตบฟันหน้าร่วงหมดแล้วไหมเหรอ
มันจะเดินเข้าหน้าบ้านเนาะ
หัวทิ้งเหรอเราอ่ะฮะอาทำอ้าปากทำไมแล้วตบเลยนะ
มันจะเดินสูบบุหรี่
อุ้ยทำไมพูดจาไปอย่างนั้นหมดแล้ว
ก็ผมไม่ได้ว่าอะไรคุณคุณเดือดร้อนทำไม
เออ
อ่ะแลบลิ้นทำไมแลบลิ้นทำไมหิวเหรอเป็นกระสือเหรอ
ถามอะไรอย่างนี้ล่ะ
เฮ้ยผมพูดบนผมไม่ได้บ่นคุณ
โอ้ย เดี๋ยวพระก็จัดสรรนะ
เฮ้ยมันเกี่ยวอะไรกับคุณมาเนี่ย ผมไม่ได้ว่าอะไรคุณคุณไม่ได้อะไรกับผม
เฮ้ยแล้วมึงมาอยู่บ้านกูไหมเนี่ย
วันๆเขาไม่ทำอะไรครับคนเนี้ย ถ้าใครมาก็ขอตังค์เขา แต่พอมีตังค์เยอะมีคนขอซื้อขนมมั่ง ไม่ให้อาทำอ้าปากทำให้สลด ลองสลดบ้างดิเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เหลืออีกสักประมาณ
มาอันนี้อีกอาทิตย์หนึ่งคือแบบไม่สลดเลยเหรออากาญจนามานี่เร็วกาญจนามาเงี้ยกาญจนามาเงี้ย
ทีนี้ไม่ได้กลับบ้านแล้ว เอาถังไว้
เอาเอาเอาทำทำขยิบตาเอาแล้วเอามือปิดจมูกทำไมอะ
น้ำมนต์
ยายกาญจนามือปิดจมูกทำไม
จะได้เตรียมของเรา
ยายกาญจนาแกนี่ชั่วนะยายกาญจนา วันวันด่าอย่างเดียวนะยายกาญจนา
ใช่ไง
ยายกาญจนาทำหน้าสลดบ้าง ไม่ใช่ด่าอย่างเดียว กินอย่างเดียว นอนทำอะไรไม่เป็นสักอย่าง ปากดีนะกายกาญจนาเนี่ย อ่าเงียบปากทำไมยายกาญจนา เถียงมั้งนี่ยายกาญจนา
ไอ้เหี้ย
คุณชื่ออะไรคุณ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 ชื่ออะไร
ด่าคนนี้ที่มันมาทำไม่ดีอะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
เดี๋ยวมากันเต็มที่
โอ้มาหัวด้วยเลยนะ
ยายกาญจนาขยิบปากทำไม อย่าช่วย อย่าช่วยเยอะ ช่วยน้อยๆเอามือแต่หน้าผากทำไมยายกาญจนาสับทำไมยายกาญจนา ผมว่ายายกาญจนานี่น่าน่าจะเลอะเทอะเว้ย
จับ จับไอ้เฮียนี่ตายเลย
ผัวไม่มาหาเลยกาญจนา เฮ้ยเฮ้ยผมคุยกับสองคนไม่ไม่ไม่เกี่ยว
เอ้ย
เงียบไปเลยนะ คุณเงียบไปก่อนนะ
เอ้ยเดี๋ยวพี่โนดก็มาเดี๋ยวนี้แล้ว
คุณเงียบไปเลยนะคุณเงียบไปเลยนะ
มาหยิกเราทำไมอย่างงี้
ไม่ได้เหยียดคุณเงียบไปเลยนะผมคุยกับกาญจนา
เรื่องนะนะพระเอาเรื่อง
คุณชื่ออะไร คุณชื่ออะไร คุณชื่ออะไร
รัตนาหอเลลูกพ่อสถานแม่สะเอง
แต่ผมพูดกับคุณกาญจนาคุณไม่ต้อง
เฮ้ย
มันไม่นะนะมามาจังนะ
อ่า
เออเออ
ยายกาญจนาแกนี่มีสติเยอะเลยว่า นะ แต่ทำไมแกชอบขอตังค์เขาว่าทำไมทำไมทำไมแกชอบกินของฟรียายกาญจนา แล้วแกชอบด่าคนนะยายกาญจนา เพื่ออะไร
โอ้
เออ เพื่ออะไรสลดมันนี่ยายกาญจนาเถียงมึงดิเถียงมั่งแล้วตบเลยกาญจนา เออ
เออ
ยายกาญจนาฉันว่าแกเกินไปเลยนะ แกหัดทำงานทำการมั่ง ไม่ได้นั่งเป็นผักอ่าเอาขยับมือทำไมขยับมือทำไม ขยิบปากทำไมขยิบปากทำไมอ่ะทำตาหยิบปากทำไม เอาเอามือแต่หน้าผากทำไมยายกาญจนา สับทำไมยายกาญจนา สับทำไมวะ
โอ้
อ่าสับทำไม
บักหากินเนี่ย
เออมันน่าเหลือเกินนะยายกาญจนาแม่แม่มองอะไรมองอะไร มองหาผู้ชายเหรอ
โอ้มาถามใครทุกเรื่องเงี้ยล่ะ
เฮ้ยคุณอย่าเสือกเลยผมคุยกับกาญจนาผมไม่ได้คุยกับคุณ
เฮ้ยนี่แหละบ้าง
คุณเงียบปากเลยนะ ผมไม่ได้คุยกับคุณนะ
โอ้ย เฮ้ย
คุณเงียบปากคุณคุยกันนะ
เฮ้ย
โอ้แม่มึงอ่ะ
ยังยัง
กูจะจะจ้าบอกเลย
เงียบปากอย่าเพื่อนคุณเงียบปากนะผมกำลังบ่นยายกาญจนาผมไม่ได้บ่นคุณนะ คุณเงียบปากเลยนะ
เฮ้ย
คุณเงียบไปนะ
กูเงียบแต่พระรู้เรื่อง
อย่าย่าบอยคุณเงียบปากนะ
ป้าเงียบไปเฉยๆเขาไม่เอ่ยชื่อเรารัตนานั่งเฉยๆเออพูดถึงกาญจนาเขาไม่เอ่ยชื่อเราอ่ะ
ผมพูดถึงกาญจนา กาญจนา ได้ข่าวว่าชอบพูดถึงพระ และพระทำอะไรให้ล่ะฮะเพื่อนเป็นตำรวจเหรอฮะอาใส่หัวทำไมใส่หัวทำไมเอาเอาปากทำไมเอาปากทำไม
โอ้โหตายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยผมนี่
ป้า
เฮ้ยบอกเขาดิผมผมได้ว่าเขา
ป้าอยู่เฉยๆเขาพูดกับกาญจนาเขาไม่พูดกับรัตนา เราเราชื่อรัตนาไม่ใช่เหรอ
พระรู้เรื่องทุกเรื่อง
อย่าการจนา
ตั้งสติ
แกเป็นกิ๊กกับพระหรือเปล่าวะเห็นชอบพูดถึงพระอาทำไมยี่ฟัน ฟันบนไม่มียี่ทำไมอ่ะมองมองหันตาเดี๋ยวเจอหลังมือหรอก เอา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 ขยิบตาทำไมเอาเอาเอายกมือขึ้นมาทำไมอย่ากาญจนา ยกมือขึ้นมาทำไมจะสาบขาจะตบเลยอะ
โอ้ยพูดจาอย่างนี้
เฮ้ยผมเนี่ยแต่ผมคุยกับคนนี้
ตั้งสติป้าตั้งสติ
ผมไม่ได้ว่าอะไรผมผมพูดถึงกาญจนาเนี่ย
เขาคุยกับกาญจนา ตั้งสติ ตั้งสติ
เอาเอาเอามองอะไรกาญจนา มองหาผู้ชายหล่อๆเหรอเอาเอาเอายิบปากแล้วนี้ทำไม เป็นกระสือหรือกาญจนาแกเนี่ยฮะเอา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 กัดฟันตัวเองอีกไอ้กาญจนานี่มันน่าตบจังเลยนะ เอายายกาญจนาแกเป็นอะไรมากไหมแกเป็นอะไรมากไหมตบกับฉันไหมยายกาญจนา
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยเขาเป็นอะไรเขาว่ารัตนา
ป้าตั้งสติ
โอ้ย
เฮ้ยนี่มันกาญจนาผมพูด
ตั้งสติ
มือหน้าเดี๋ยวคนมายิงโดยอัตโนมัติเนี่ย
ถึงกัน เฮ้ยคุณชื่ออะไรคุณชื่ออะไร
นี่เนี่ย ศักนินรัตดา
ตั้งสติ
ผมคุณชื่อ
วสนาดอนในมาโรด
ผมถามว่าคุณชื่ออะไร
รัตนาหอเล่
แล้วผมบทกาญจนามันเกี่ยวอะไรกับคุณ
โอ้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เออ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 นั่งเฉยไม่เกี่ยว
เออ
เขาคุยกับกาญจนาเออ
เอาผมไม่มีนะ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 
เออใช่
เออ
ฉันด่าแกอยู่
เออ
เอามองหันตาทำไม
พระรู้อะ
เอาเฮ้ยเขาเป็นอะไรเขาวะเนี่ย
ป้าเขาเรียก
ฉันด่าแกอยู่มึงจะพูดอย่างเงี้ย
เออ เออ เขาคุยกับกาญจนา
เอ้ยเจ๊ก็ไม่ต้องมาพูดนะ
เออเขาไม่เอ่ยชื่อรัตนา คุณอย่าเดือดร้อนดิ
เอ้ยเดี๋ยวชีวิตจริงนี่ก็หมด
บอกให้ตั้งสติไง
จากนินรัตดาวัฒนาดานในมาโนด
กาญจนาเงียบปากไปเลยนะแกอะไม่ต้องมือแตะหน้าผาก ไม่ต้องสวดมนต์ไม่ต้องยกมือไหว้ฉันไม่ใช่พระ เอามือเขาทำไมคันเหรือเขาทำไมมันคันเหรือ
มึงพูดเรื่องไปหมดเลยนะ
เออ
อะไรของแกรัตนา
พระรู้เรื่องหมด เดี๋ยวก็ฆ่าคนตาย
ไอ้อาร์มใช่ไหม
อะไรนะ
ไอ้อาร์มใช่ไหม
อามใส่แมส
เกี่ยวอะไรกับพี่แก
ให้อาม
เอ็งพูดเก่งขึ้นเยอะเลยเว้ย
เรียกชื่อพี่อามแล้วแต่ก่อนนี้
มึงมึงเก่งขึ้นเยอะเลยเว้ยตัวนี้ กาญจนาทำไมอยากกินขี้เล็บเหรอ ดูเล็บอยากกินขี้เล็บเหรออ่ามองดูมองหน้าดูมองหน้าหันตาดูว่าเอายี่ปากทำไมกาญจนา ยากาญจนานี่แกนี่เป็นเอาเยอะนะกาญจนา
เดี๋ยวมากันจริงคนเดี๋ยวอัตโนมัติเลย
กาญจนาแกร้อนตัวทำไมไม่มีใครเขาว่าแกเลย
เขาคุยกับกาญจนา ตั้งสติดิป้า
โอ้ยเจ๊ไม่ต้องพูดนะ
แต่เขาไม่ได้เรียกชื่อเราอะ
โอ้ยเดี๋ยวมากันเต็มที่หมด
กาญจนาแกเงียบปากเลยนะปากเขาเหม็นนะเรากาญจนา ใช่ไหมกาญจนา เอาเอาเอาแล้วแกจะเกาเล็บมือนิ้วทำไมอ่ะ แกเป็นเด็กเหรอ
มึงไปว่าคนทั่วไปอย่างนี้นะพระก็รู้ดีนะ
เฮ้ยผมพูดถึงกาญจนาไม่เกี่ยวกับคุณเลยนะ
ไอ้สัตว์
เอาคุณด่าใครนะคุณด่าใคร
เอาด่าใคร
โอ้ยว่าเรานะเดี๋ยวพี่โนด
คุณด่าใครเมื่อกี้ คุณด่าใคร
เดี๋ยวพี่โนดมา
คุณด่าใครอ่ะ
เดี๋ยวพี่โนดวิทย์ไหนมาหมดเลย
เฮ้ยคุณด่าใครเมื่อกี้ คุณด่าใคร
ด่าใคร
เออด่าคนอื่น
มึง
เออเออ
เอาคุณเงียบปากผมคุยกับกาญจนาอยู่ เออ คุณอย่าร้อนตัวกับผม เอามองอะไรกาญจนาจะตบตาหลุดมือละเอาเอาเอาเกาเล็บทำไมเกามือทำไม
โอ้ยเดี๋ยวคนก็จะมาตบหน้าตาย
เฮ้ยบอกคนนี้ย่าเขาเป็นอะไรเขามากไหม
พระเอาจริงในชีวิต
ป้า
แล้วรัตนาเป็นอะไรมากไหม
เขาไม่ได้เอ่ยรัตนาเรานั่งเฉยๆดิเราเดือดร้อนทำไมอ่ะ
นี่ผมพูดถึงกาญจนา
เจ๊มาพูดอะไรอย่างนี้ล่ะ
แล้วป้าเดือดร้อนทำไม
เฮ้ยเดี๋ยวตำรวจก็มากันเต็ม
เออ
กาญจนาแกเป็นผัวมีผัวเป็นตำรวจเหรอหางกาญจนา เห็นเจ้าหุ่นตำรวจอ่ะใช่ไหม
โอ้
ใช่เว้ยใช่ด้วย
เออใช่
แล้วกาญจนาแล้วแกจะเอามือเท้า โต๊ะทำไม
ชิบหายกูทำอะไรก็ไม่ได้ เดี๋ยวชีวิตจริงก็จะเกิด เพราะบ้านเรามีชีวิตจริงพระพูดอย่างอย่างนี้กับเราหมดเลย
เฮ้ย ผมว่ากาญจนาไม่ได้ว่ารัตนาเว้ย
มึงไงไอ้เหี้ย
เออ